สวัสดีครับ แฟนๆ YouTube นะครับ วันนี้นะครับก็ได้ มีรถอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Hino รุ่น ซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับ เป็นแบบ U Euro โฟร์ นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นระบบ common rail แบบยิงสามนัดในหนึ่งรอบนะครับ รถคันนี้เป็นรถนำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ วันนี้เราก็ได้มา ติดตั้งในระบบ Euro โฟร์ ถือว่าเป็นคันแรกของ Ngv-development นะครับ ที่ เป็นการติดตั้งแบบหนึ่งรอบนะครับ ยิงสามนัดด้วยกันนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเราจะใช้ tfc4 กับการยิงสองนัดนะครับ เที่ยวนี้เราก็จะได้มาพบกับ Euro โฟร์ นะครับหนึ่งรอบยิงสามนัดนะครับ ถือว่า เป็นเทคโนโลยีที่ ยอดนิยมในตลาดยุโรปและในตลาดอเมริกาณขณะนี้นะครับ คันนี้เราคาดว่าเราจะได้ติดในระบบ tfc4 ใน Generation ช่วงปลายของปีนะครับ ซึ่งเราก็ได้ พัฒนาในเรื่องของซอฟต์แวร์ ซึ่ง รองรับ กับฮาร์ดแวร์ใน Generation ที่ ห้า ในระบบ tfc นะครับ คาดว่าคันนี้ในการทดสอบนะครับ ในขณะที่เป็นรถเปล่าเราจะลองกันที่ สิบสองถึงสิบห้าต่อหนึ่งนะครับ ซึ่ง <coughs> ในระบบนี้เองนะครับ ในหนึ่งรุ่นนะครับ เราก็ได้พัฒนา ปรับปรุงข้อด้อยนะครับ มากกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ ข้อด้วยกันนะครับ ซึ่ง สำหรับในช่วงปลายของปีสองพันสิบเอ็ด นะครับ เราก็ จะมีการอัพซอฟต์แวร์นะครับ ให้เป็น ซอฟต์แวร์ที่ ได้ ของตัวห้าไปนะครับ มากกว่า เจ็ดแปด ข้อด้วยกันนะครับ แล้วเราจะมาลองดูนะครับว่า ฮาร์ดแวร์นะครับใน ใน tfc4 สามารถที่จะรองรับ ซอฟต์แวร์ตัวใหม่ได้หรือไม่นะครับเพราะว่าซอฟต์แวร์ตัวใหม่เรา เป็นการตวงต่อรอบนะครับเราจะตวงได้มากกว่าปริมาณของ ของ tfc4 นะครับ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใน ในหนึ่ง step นะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่ของ Hino นะครับเรามาดูหัวสูบนะครับ ถือว่าเฉพาะฝาวาล์วนะครับ ประมาณสี่สิบเซนนะครับใหญ่มากนะครับ ปั๊มนี่นะครับปั๊มแบบ common rail นะครับ ครับวันนี้เราก็คงจะรายงานแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเราก็จะมาพบกัน หลังจากที่รถคันนี้ได้มีการติดตั้งนะครับใส่ถังใส่อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับเราก็จะไปรายงาน ตอนทดสอบจริงนะครับรถทุกคันที่ติดตั้งจากเราเราจะเน้นในเรื่องการทดสอบจริงนะครับ เรียกว่าถ้าทดสอบไม่ผ่านนะครับ รถคันนั้นไม่มีการส่งมอบนะครับ ครับวันนี้เราสวัสดีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ